ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญ1บาทครับซึ่งเป็นเหรียญ1บาทซองพศอีกเช่นเคย เป็นเหรียญ1บาทที่แสงเทียนนำทางครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักกันและ ได้มาหันมาสะสมเหรียญ1บาทกันนะครับซึ่งเป็นเหรียญ1บาทที่ใครๆส่วนมากมองแล้ว ราคาประเมินนั้นไม่สูงนะครับ แต่แสงเทียนนำทางคิดว่านะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับมีค่าในตัวของมันเอง จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆที่มีใจรักการสะสมเหรียญนะครับได้เริ่มสะสมเหรียญกันตั้งแต่วันนี้เลย ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ1บาท2เหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มมาที่เหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2541 นะครับเป็นเหรียญ1บาทหายากติดลำดับที่2นะครับ เรามาดูข้อมูลกันเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราคาการประเมินราคาของเหรียญนะครับ เรารีวิวเหรียญเราก็ควรรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อน <coughs> เหรียญ1บาทนะครับพ.ศ. 2541 เป็นประเภทหมุนเวียนนะครับชนิดคิวโปนิกเกิล เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาครับจะเป็นปีพศที่ผลิต ก็คือพศ 2541 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับ ตามปิดท้ายด้วย คำว่าบาทนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2529 ส่วนยอดผลิตอยู่ที่ 25,252,000 เหรียญนะครับซึ่งถือว่าน้อยนะครับซึ่งเหรียญพศ 2541 นี้ครับเป็นเหรียญหายากลำดับที่ 2 นะครับของเหรียญ บาทนะครับ สำหรับราคานะครับราคาที่ประเมินไว้เหรียญนี้ราคายังไม่แรงนะครับ เหรียญชนิด 1 บาทราคาที่ประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ20 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ยังไม่แรงเท่าไหร่ แต่เนื่องด้วยจาก เป็นเหรียญหายากนะครับติดลำดับที่ 2 แสงเทียนเห็นคุณค่านะครับ จึงมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มเก็บสะสมกัน เรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2543 นะครับ รุ่นนี้นะครับพ.ศ. 2543 ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ ประเภทหมุนเวียน เหรียญชนิดเป็นคิวโปนิกเกิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ถัดไปข้างบนนะครับ จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2543 นะครับ ถัดลงมาจะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ข้างล่างสุด สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2529 จำนวนการผลิตเหรียญนะครับ ยอดจำนวนการผลิตอยู่ที่ 468,610,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้หันมาสะสมเหรียญ1บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญอาจจะ ปีผลิตที่เก่านะครับ แต่ด้วยเนื่องจากยอดผลิตที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นที่หาง่ายนะครับ ตามร้านกาแฟตามร้านค้าทั่วไป ตามตลาดทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาเหรียญปีพ.ศ. 2543 นี้ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 10 บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญ1บาทนะครับ ยังไม่เป็นที่ นิยม ของกลุ่มคนนัก สะสมเหรียญนะครับ ไม่เหมือนกับเหรียญ5เหรียญ10 บาทนะครับ แต่ถ้าท่านอยากได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ ต้องหาเหรียญที่เป็นลักษณะพิเศษนะครับ ตามที่เขากำหนด นั่นก็คืออาจจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเป็นเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือเกินด้านหลัง ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นถึง เหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับ ปีที่ผลิตเหรียญนะครับ ว่าเป็นเหรียญหายากหาง่ายต่างกันมากแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การราคาการซื้อขายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ จะตกลงกันขึ้นอยู่กับความพอใจของระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แล้วครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ